สวัสดีค่ะ สุขสันต์วันเกิดสำหรับผู้ที่เกิดในเดือนกรกฎาคมทุกๆท่านนะคะ ดวงรายเดือนคลิปนี้สำหรับชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎทุกๆท่านนะคะ ราศีกรกฎดูได้ ลัคนากรกฎดูได้ เดือนนี้เดือนเกิดของคุณ ส้มมะขออวยพรให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข มีแต่ความสำเร็จ มีแต่ความสมหวัง มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวย ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาสุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรง สาธุ สาธุ สาธุนะคะ ส้มมาพยากรณ์ดูดวงโดยใช้ไพ่ยิปซีนะคะ ดวงนี้แบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ไทย หรือว่าใครผูกลัคนาตามหลักโหราศาสตร์ไทย ติดตามรับฟังรับชมคลิปนี้ได้เช่นกันค่ะ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวสามารถทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์ค่ะ ราคาเริ่มต้น หนึ่ง คำถาม สามสิบเก้า บาท สอง คำถาม เจ็ดสิบแปด บาท ห้า คำถาม หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท กติกาง่ายๆ โอนเงินแล้วส่งสลิปพร้อมกับพิมพ์คำถามมาได้เลยนะคะ ถ้าไม่รู้จะถามอะไรข้องใจแค่คำถามเดียวก็ถามได้ ประหยัดรวดเร็วแม่นยำแล้วก็ตรงประเด็นค่ะ สำหรับใครสนใจอยากจะโทรคุยก็เริ่มต้น ยี่สิบ นาที สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ต่างประเทศ ยี่สิบ นาทีเริ่มต้น สามร้อยห้าสิบเก้า บาทค่ะ เทียนมงคลครอบจักรวาลยังมีเหมือนเดิมนะคะ วอลเปเปอร์มือถือก็ยังมีเหมือนเดิม ใครสนใจก็เข้ามาดูรีวิวได้ที่เพจส้มมะพยากรณ์ค่ะ ยินดีให้บริการเนาะ สำหรับชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎในเดือนนี้ มีเรื่องของการจบ มีเรื่องของการเคลียร์ มีเรื่องของการสะสาง สัญลักษณ์ของไพ่ The Death เป็นการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ไปสู่สิ่งใหม่ ก่อนหน้านี้อาจจะมีอะไรที่ทำให้คุณต้องพิสูจน์ตัวเอง พิสูจน์ความรู้ พิสูจน์ความสามารถพิสูจน์ศักยภาพ หรือมีปัญหาให้ได้แก้ไข เลยทำให้ชีวิตค่อนข้างยุ่ง แล้วก็วุ่นวายอยู่หลายอย่างพอสมควรเหมือนกัน แต่ เมื่อเวลามันผ่านไป ไพ่ใบเนี้ยมันเคลียร์ได้ มันเคลียร์จบ และมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ ดังนั้นถ้าพูดถึงเรื่องของการงานเนี่ย บางคนอาจจะจบจากตำแหน่งเดิมๆนะ มีเรื่องของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง พระราชาดาบคือลาภยศสรรเสริญหมายถึงอำนาจ ใครที่รอคอยตำแหน่งสิ่งที่หวังตั้งใจจะประสบความสำเร็จนะ แล้วไพ่ผู้หญิงกับสิงโต คุณสามารถใช้ปฏิภาณไหวพริบ ใช้สติปัญญาความรู้ความสามารถของคุณ เพื่อพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นว่าคุณเก่งจริงๆ คุณทำได้จริงๆ แล้วไพ่ใบนี้เป็นสัญลักษณ์ของคนที่ไม่แพ้ คนที่ยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างได้ แล้วสู้ใจดีสู้เสือ แล้วสู้จนสำเร็จ สู้จนได้รับชัยชนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณแฮปปี้และมีความสุขมากๆ บางคนอาจจะ เขียนย้ายนะ อาจจะเป็นตำแหน่งใหม่ที่ใหม่ อาจจะเป็นตำแหน่งใหม่ในที่เดิมก็ได้ เพราะว่าไพ่มันเกี่ยวกับเรื่องของการย้ายตำแหน่ง แต่เป็นตำแหน่งที่สูงขึ้น หรือบางคนเขียนย้าย เป็นครูอยู่ที่นี่ย้ายไปที่อื่น ไพ่ที่เกี่ยวกับการเดินทาง ไพ่ที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายชัดเจน หรือว่าย้ายไปเป็นผู้จัดการ ย้ายไปเป็นผอ.อย่างเงี้ย มันเหมือนเป็นตำแหน่งที่สูงขึ้นนะ ไพ่ที่เกี่ยวกับสติปัญญาค่อนข้างเด่นชัดมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็ตามแต่ที่ได้มาล้วนเกิดจากสติปัญญาและความรู้ความสามารถของคนกรกฎล้วนๆเลยจงภูมิใจ แล้วก็ สำหรับใครนะ ในเดือนนี้เนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของคำพูด คุณมีโอกาสได้พูดคุยเจรจาแลกเปลี่ยนทัศนคติและความคิดเห็น แล้วการพูดคุยครั้งนี้ทำให้คุณได้เงิน ได้งาน ได้ผลประโยชน์จากการเจรจา รวมไปถึงเรื่องของการสร้างความน่าเชื่อถือหรือสร้างความไว้วางใจให้กับเจ้านายลูกน้องหรือลูกค้าก็ได้ คนตกงานว่างงานไม่ต้องสืบเลยค่ะ ไม่ต้องสืบใครรอคอยงานอาจารย์หนูอยากได้งานแย่แล้วได้ค่ะ เดือนนี้ได้แน่นอน ยังไงก็ฟันธงว่าคนตกงานว่างงานได้งานแน่นอน ใครอยู่ในองค์กรเดิมแล้ววางแผนอยากจะเดินทาง อยากจะเปลี่ยนงาน อยากจะย้ายงาน มีโอกาสได้สัมภาษณ์นะ ถึงแม้ว่าการแข่งขันจะค่อนข้างขับเคี่ยวนิดนึง แต่ มองว่าคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จ อาชีพที่เกี่ยวกับคำพูด อาชีพที่เกี่ยวกับการเจรจา หรืออาชีพที่เกี่ยวกับความเป็นความตาย หนึ่ง ขายประกัน ประกันอุบัติเหตุ ประกันชีวิต วางแผนการเงินต่างๆ ใครอยากจะเอาดีด้านการขายประกันทำได้ ขายยานะ เป็นดีเทลยาแบบนี้ก็ได้ หรือใครทำธุรกิจที่เกี่ยวกับโรงศพ หรือความเป็นความตาย ขายของชำร่วยรับจัดดอกไม้งานศพช่วงนี้ดีมากๆนะคะ ช่วงนี้นะ ลูกค้าเก่าๆ คนเก่าๆ ลูกค้าเก่าๆ คือเหมือนเครดิตของคนราศีกรกฎอะดี แล้วลูกค้าเก่ากลับมาติดต่อกลับมาหรือได้รับการติดต่อกลับมาจากลูกค้าเก่าๆ หรือคนเก่าๆ สิ่งที่ต้องระวังไพ่พระราชาดาบเป็นสัญลักษณ์ของอีโก้ เป็นคนไม่ง้อคน เป็นคนไม่สนใจใคร เป็นคนไม่ยอมใคร สู้ด้วยตัวเอง ทำด้วยตัวเอง บางครั้งอ่ะจะบอกว่าถ้า มีคนหยิบยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ ทำให้มันง่ายขึ้น ทำให้มันสบายขึ้นน่ะ คุณก็ไม่ต้องหยิ่ง ไม่ต้องศักดิ์ศรีเยอะขนาดนั้นก็ได้นะ เพราะบางทีศักดิ์ศรีกินไม่ได้ ผู้ใหญ่อยากจะให้โอกาส ผู้ใหญ่เขาเมตตา แต่คุณกลัวว่าคุณจะเป็นเด็กเส้น กลัวคนนั้นจะมองคุณไม่ดี กลัวคุณจะอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย คุณไม่ต้องไปซีเรียสอะไรใดๆ คุณเก่ง คุณฉลาด ความสามารถของคุณก็ส่วนหนึ่ง คนที่เขาอยากจะช่วยคุณจากใจจริงๆก็เพราะส่วนหนึ่ง หรือเจ้านายผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชา เขาเห็นความสามารถ เขาเห็นศักยภาพของคุณด้วยส่วนหนึ่ง อีกประมาณหนึ่งก็คือในเรื่องของคำพูดที่ตรงเกินไปหรือแรงเกินไป พูดจาอะไรช่วงนี้อาจจะต้อง คำนึงถึงความรู้สึกของคนฟังด้วย แล้วก็ใครที่มีปัญหา อ่า ทะเลาะกับใครไปก่อนหน้านี้เนี่ย มันอาจจะมีเรื่องของการปรับความเข้าใจ การสามัคคีปรองดอง เพราะฉะนั้นเนี่ย รอคอยการกลับมาปรับความเข้าใจ รอคอยการกลับมาเจรจา มีโอกาสได้คุยได้พูดได้ปรับความเข้าใจกันนะคะ และสำหรับคนเก่าๆ คนเก่าๆวงเล็บ คนรักเก่า คนที่เพิ่งจบกันไป คนที่เพิ่งเลิกกันไปนะ บางคนหย่ากันแล้วก็มีนะ อาจจะมีเกณฑ์กลับมาพูดกลับมาคุย เอาเป็นว่าคนโสดแบบมีประเด็น จะมีโอกาสคนเก่าๆกลับมาง้อขอคืนดี แต่กรณีที่คนเราโสดสนิทเลย อาจจะได้เจอรักข้ามรุ่น รักต่างวัย หรืออาจจะเจอคนที่มีแบบว่าความต่างกันมากๆ ต่างชาติ ต่างภาษา ต่างศาสนา ต่างวัฒนธรรม หรืออายุช่วงวัยต่างกัน อันนี้คือคนโสด แต่สำหรับคนมีคู่ คนมีคู่ช่วงนี้แบบ แฟนไม่ทำการบ้านน่ะ ไพ่ฤาษีคือนอนนิ่งแข็งทื่อเป็นท่อนไม้ บางคู่อาจจะมีปัญหาเรื่องแฟนไม่ทำการบ้านจริงๆนะ หรือบางคู่มีปัญหาอยู่ไกลกัน หรือบางทีแฟนบ้าการบ้างานไม่ได้สนใจกันมากเท่าไหร่ เพราะว่าไพ่ฤาษีเป็นไพ่รักสันโดษ มันเหมือนต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างทำงาน ต่างคนต่างใช้ชีวิต บางคู่มีความหึงหวง มีความระวังระแวง ทำไมแฟนเปลี่ยนไป ทำไมไม่สะกิดฉันเลยนู่นนี่ มันจะมีความหึงหวงหลายอย่างเกิดขึ้นแล้วนำมาซึ่งประเด็น ส่วนบางคู่ที่ปัญหาเรื้อรังไพ่ The Death เนี่ย บางคู่อาจจะถึงขั้นหย่าร้างนะ แต่บางคู่ที่พอจะปรับความเข้าใจกันได้เนี่ย ทำใจให้สบาย ทุกอย่างจะเป็นไปตามกลไกของเวลา ไม่ต้องไปเร่งรัด ไม่ต้องไปรีบร้อน ให้เวลาได้ทำหน้าที่ของมัน ห่างกันสักพักหนึ่งก่อน อยู่อย่างเหงาๆ ให้เราสองคนได้คิดทบทวนแล้วค่อยมาปรับความเข้าใจกันก็ได้ สำหรับในเรื่องของ การเงิน การเงินมองว่าดี แล้วชาวกรกฎมีโอกาสจะมีโชคมีลาภ และมีโอกาสจะถูกหวย โชคลาภเนี่ย อย่างแรกคือฟันธงไปเลยนะ มีโอกาสถูกหวย สัตว์สี่เท้าให้โชค หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคให้ลาภ อีกกรณีหนึ่งเป็นเงินที่มาจากเงินฌาปนกิจ เงินมรดก หรือเงินประกัน คนราศีกรกฎใครยังไม่ได้ทำประกันทำไว้บ้างนะ เพราะบางทีเจ็บป่วยอย่างเงี้ย เป็นโควิดอย่างเงี้ย เนื้องอกอย่างเงี้ย ซีสต์อย่างเงี้ย หรือมีปัญหาผ่าตัดอย่างเงี้ย คุณมีโอกาสได้เคลมเงินประกันนะ เรื่องเงินไม่สะดุดติดขัด ถึงแม้ภาษีสังคมจะเยอะ แต่การเงินยังคล่องตัวดีอยู่ ใครวางแผนกู้เงิน จะทำธุรกิจธุรกรรมการเงินอะไรใดๆ มีโอกาสกู้ได้ มีโอกาสกู้ผ่าน ช่วงเนี้ยการเงินไม่เดือดร้อน แต่ สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือสุขภาพ สุขภาพหนึ่งหัวใจ หนึ่งโรคหัวใจ จุกเสียดแน่นหน้าอกนะ หายใจไม่สะดวก โรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ สอง กระดูกสันหลังอักเสบนะ กล้ามเนื้อไหล่หลังกระดูกสันหลังอักเสบ สาม เนื้องอก ซีสต์ สี่ ไมเกรน ต้องระมัดระวัง แล้วช่วงเนี้ย คนราศีกรกฎอ่ะ ค่อนข้างที่จะขี้หลงขี้ลืมนะ ทำอะไรช้าๆ ให้มันเน้นชัวร์ แล้วทำอะไรให้มีความรอบคอบนะจ๊ะ แล้วช่วงนี้ถ้าอยากจะเสริมดวงจริงๆ แนะนำให้บูชาท้าวเวสสุวรรณ ถ้าพุทธเลยนะ สายพุทธเนี่ย ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ที่ดีที่สุดนะ ท้าวเวสสุวรรณ ขอพรท้าวเวสสุวรรณเสริมดวงได้ แต่กรณี อ่า เน้นไปที่เทพเจ้าสายแขก สายแขกก็ต้องเป็นองค์พระแม่อุมาเทวี นารีขี่เสือต้ององค์พระแม่อุมาเทวีเท่านั้น และที่สำคัญช่วงนี้ ทำบุญด้วยอุปกรณ์การแพทย์ ทำบุญที่เกี่ยวกับโลงศพ หรือทำบุญที่เกี่ยวกับโรงพยาบาลเป็นการเสริมดวง แล้วดวงจะดีขึ้นมากๆ เพราะฉะนั้นเดือนนี้เป็นเดือนที่ดี ระมัดระวังอารมณ์คำพูด ระมัดระวังอีโก้นิดนึง นอกนั้นอย่างอื่นไม่มีปัญหา ความสุข ความสำเร็จ ความเจริญก้าวหน้า และการได้รับการยอมรับ ค่อนข้างที่จะโดดเด่นในช่วงเดือนนี้ ดูดวงส่วนตัวทักแชท Facebook Somma พยากรณ์ กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ